พวกเราเนี่ยเคยมีแอบชอบใครไหมคะ
เออ
นกบ่อยมาก
มึงเล่นอะนก
เออ
ว่าเขาชอบเรายังไงเหรอผ่านเราก็แบบ
ไม่แต่ตอนนั้นเขาดูแอบชอบมันด้วย
เห็นป่ะมึงอยู่ในกองเดียวกันเอ้ยเอ้ย
ตรงผับเข้าไปแล้วกูเจอผู้ชายคนนึงยืนอยู่ตรงนั้นแล้วกูรู้สึกแบบ เดินเข้าไป
มันเป็นยังไงมันเหมือนมีออร่าเลยปะ
เออประมาณนั้นเลยเหมือนทั้งหมดเราไม่เห็นใครเลยเราเห็นเขาคนเดียว
เฮ้ยกูเข้าใจตอนกูก็เป็นแบบนั้น
Excuse me, can I have your number?
แต่วันนี้พวกเราอยู่ที่ Fourth Floor Studio
ไหนเล่าซิ ไหนเล่าซิ มึงกูคิดไม่ออกอ่ะ
กูเคยแอบชอบใครวะ
เอาจริงๆหรอมึงคิดไม่ออกจริงหรอ
กูมีเหรอ
คนอย่างมึงเนี่ยนะไม่มี
ช่วยคิดให้กูหน่อยดิ พูดออกไปนี่
เราไม่ต้องพูดชื่อเลยถึงว่าแบบกูเคยกรีด
พูดออกไปนี่สะดุ้งเลยนะเนะมึงอ่ะกรีดคนโน้นคนนี้เต็มไปหมดจริงๆปะ
ถูกเยอะมากๆเลยเว้ย
ฟังแล้วเหมือนคนเลวเลยเนาะคือตอนนี้เทปไหนเล่าซิเราจะมาพูดเรื่องการแอบชอบใครสักคนแอบชอบในฐานะแบบแฟนคลับดาราก็ได้ใช่ปะ
ได้
คือใฝ่ฝันว่าจะอยากได้เขาเป็นผัวอย่างเงี้ยเหรอ
มึงผู้หญิงทุกคนเว้ยเกิดมามันต้องมีสักครั้งหนึ่งที่มี moment ของความเหมือนแบบเวลาอยู่มัธยมอ่ะแบบแอบชอบรุ่นพี่คนนั้นจังเลยอยากจะเขียนจดหมายให้เขาอยากจะเขียนโปสการ์ดให้เขามึงไม่เคยมีเลยเหรอ
เออ
มี
นั่นไง
นั่นไงกูว่ามึงเยอะด้วย
โอ้ยกูมีอ่ะงั้นเริ่มเลย
อยากให้เห็น production ของเรามากจริงๆ
ไหนเล่าซิเทปนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับ
มีไมค์มาเพื่อคุณผู้ชมเพราะคุณผู้ชมชอบบอกว่าเสียงเราไม่ค่อยดี
คุณผู้ชม
ไม่ได้ยินคำนี้นานมากๆแล้วคุณผู้ชมโอเคไหนเล่าซิ
ใช่ปะ
vlog นี้ให้เหมาะกับ background ของเรานะคะความ ninety พวกเราเนี่ยเคยมีแอบชอบใครไหมคะ
เออเราเชื่อว่าการแอบชอบมันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนเป็นนะเว้ย
แล้วมึงมีเรื่องอะไรจะเล่าคะ
โอ้ยของกูอะนกบ่อยมาก
มึงเล่นอะนก
เออหน้าอย่างมึงเนี่ยนะอียิป
คือเคยมีปมด้วยเว้ยเรื่องเนี้ย
อ่ะเล่าสิ
คือเคยแอบชอบ
กูได้ดังเอามึงเล่าไปก่อน
เออได้ทำไม
มันน่าด่า
จัดแสงให้ตัวเองเอาไฟไปแพนมึงเพิ่มไหม
เออ
ไม่เปิดตรงซ้ายสุด
ก็คือของกูใช่ไหมอ่ะมึงรู้จักมึงอยู่ในช่วงนั้น
โอ้ยใช่ใช่กูรู้
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลยเป็นคนมีเสน่ห์คือเราไม่เคยจีบผู้ชายเลย
อืม
จนกระทั่งตอนนี้เว้ยรู้สึกว่าแบบทำตัวไม่ถูก
คือไม่จีบแต่อ่อยส่งสายตา
ไม่ได้อ่ะคือยิ่งชอบใครอ่ะยิ่งตัวแข็งอ่ะเข้าใจปะ
เข้าไปไม่ถูก
สมมติว่าแบบเขากำลังจะเดินมาใช่ปะอย่างปกติคุยกับเพื่อนอยู่พอแบบเริ่มเห็นว่าเขาเดินมาแล้วกูจะกลายเป็นหินเว้ยกูจะแบบ แล้วเพื่อนก็จะแบบยิบเป็นอะไรยิบขนลุกแล้วก็แบบใจเต้นเฮ้ยตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพื่อนก็หาว่ามึงอย่าเวอร์แล้วกูก็แบบโชว์แขนให้ดูไม่
เออ
<laughs> ขนลุก
ไม่มึงแล้วไอคนที่มึงแบบมองตากันเราได้อันนั้นคืออีก feel นึง
เดี๋ยว
ได้คืออะไรเนี่ย
ใสๆลูกใสๆ
อ๋ออันนี้ใสๆคือเรา attract เขาเขาก็ attract เราอ่ะที่มึงบอกมันจะมีการมองกันอันนั้นไม่ใช่เรียกว่า crush
ไม่ใช่อันนี้เรากำลังพูดถึง
คนละแบบอันนี้คือเราแอบชอบ
ใส หัวใจสีดวง
ใช่ใสแบบใสอย่างนั้นเลยเขินอายเวลาคนนั้นอยู่ใกล้ๆเราจะทำตัวไม่ถูกอะ
เออ
เราจะเสียอาการอะ
เออ
แล้วไงต่อ
ก็เหมือนกับว่าจะมี moment ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือเหมือนเขาก็จะชอบเราวะ
ตอนนั้นเขาไม่ชอบมึงเว้ยเอาจริง
ยังไงอะรู้สึกยังไงเราคิดยังไงเราตัวแข็งขนลุกอยู่เราไปคิดว่าเขาชอบเรายังไงเหรอ ฮะเราคิดเองเหรอหรือเขามีเดิน
อาจจะคิดไป
ไม่แต่ตอนนั้นเขาดูแอบชอบมันด้วย
ผ่านเราก็แบบ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
มึงอยู่ในกองเดียวกันเอ้ย เดี๋ยวอันนั้นคือไปอยู่ในกลุ่ม
อยู่ในเหตุการณ์ในยุคช่วงนั้น
ไม่ต้องหนีออกไป
มันก็เป็นไฮไลท์ของวันเราเลยนะเฮ้ยวันนี้เราจะได้เจอเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะเฝ้ารอวันที่เรา
โอ้
อ่ะเอางี้ผู้ชายดูชอบมันกลับยังไง
จะได้เจอ
ดูจากลักษณะคนเราอะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้เป็นแฟนกันคนนั้นชอบกันจากสายตาถูกป่ะเวลามึงมองใครแล้วมึงรู้เลยว่าคนนี้เขาต้องเป็นแฟนกันแน่นอนเพราะคือสายตามันบ่งบอกผู้ชายคนนี้ก็มีสายตาแบบนั้นให้ยี
อ่ะ แล้วมึงไม่เห็นเหรอหรือมึงตัวแข็งอยู่
ก็เห็นแต่คือไม่รู้
มันไม่อยากมโน
ไม่มั่นใจในตัวเองเอาจริงๆคือด้วยความห่วยของกูอะภายนอกคนอาจจะมองว่ากูโหดูแบบ confident มั่นใจโน่นนี่นั่นดูกล้าโลกแต่เอาจริงๆคือตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็คือถ้าเจอคนที่ชอบก็จะไม่กล้าเข้าหาไม่กล้าคุยด้วยอาจจะถอยออกมาด้วยซ้ำก็โนเพราะว่าท้ายที่สุดอยู่ดีๆมีวันหนึ่งเขาก็เปิดตัวแฟน
เออ เออ สรุปคือคนนั้นก็ไม่ได้นะ เออ กูรู้ว่ากูรู้ กูว่ากูรู้
ไอ้ปายก็อยู่ที่นั่นด้วยแล้วทีนี้ก็ชอบมี moment ของการแบบเหมือนจะชอบกันเหมือนจะไม่ชอบเดาๆช่วงที่มันกำลังตื่นเต้นเฮ้ยวันนี้จะได้เจอเขาอีกแล้วไปถึง
อยู่ดี
เฮียมันมีแฟนมาด้วยแล้วเราก็ช็อกไปเลยตอนนั้นก็เหมือนอกหักแบบ
กูจำได้มันบอกว่ามันแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำพอทุกคนก็เลยถามมันว่าเอ้ยยิบโอเคเปล่าเพราะว่ามันดูแบบกระมุ้งกระมิ้งกัน something
ไอ้กองมันคือกระมุงกระมิงกันเลยเว้ย
คือโอเคเราโอเคแบบปิดประตูปึ้งร้องไห้ใช่ไหม
แล้วกูก็เอาไอ้ที่มันเป็นแบบไอแอลกอฮอล์ที่มันเป็นไซลิงอะอ่ะยิบแดกเข้าไปแดกเข้าไป
เหมือนใน MV ที่กูบอกว่ามันทำให้เป็นปมอะพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งก็อกหักแล้วเขาก็ไปคบกับแฟนดูสวีทก็เฝ้าดูอยู่ว่าก็ดีเนาะเขาก็ดูมีความสุข
เออ
เอาดูแบบน้ำตาคลอไหม
ทีนี้ น้ำตาคลอ
โอเค
วันหนึ่งเราก็ตัดสินใจถามมันค้างคาใจเว้ยว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นเราคิดไปเองปะวะเราก็เลยไปถามเขาเลยเว้ยตอนนั้นแบบคือแบบชอบเราด้วยหรือเปล่าเขาก็แบบว่าอืมใช่เราก็เลยแบบอ้าว
อ้าว
เราก็แบบอ้าวเราทำไมอยู่ดีๆมันกลายเป็นแบบนั้นน่ะ
เออ
เขาก็บอกว่าแบบก็พอดีแบบไม่เข้าหาเราเธอไม่จีบเราแต่อีกคนนึงจีบเรา จีบแบบ
เข้าหาผู้
เพราะฉะนั้น
เดินหน้าเข้าหา
ชัวร์
สาวๆเราต้องเดินหน้า
เลย ทำไม่ได้
การแอบชอบใครอ่ะเนี่ยว่ามันเป็นเสน่ห์คือคิดกลับไปอ่ะมึงยังจะแอบชอบเขาอยู่ไหมเราก็ยังจะทำเพราะว่ามันคือความทรงจำที่บางทีก็น่ารักของมึงมีอะไร
ของกู part กูมันไม่ใช่ง่าย
กูรู้จักปะ
ไม่รู้จัก
เฮ้ย
ดูกูเป็นผู้หญิงแบบแรกๆอย่างนี้นะคืออย่างนี้เลยจริงๆ
อย่างนี้เลยเหรอ ดูไม่ออกเลยนะว่าแรงนะว่าแรงดูไม่ออกจริงๆ
แต่จริงๆกูเป็นคนไม่เคยชอบใครก่อนไม่เคยพูดว่าผู้ชายคนไหนหล่อไม่ได้เป็นคนแบบนี้มีครั้งเดียวในชีวิตที่เป็นแบบนั้นเวลาปกติไปเที่ยวผับมันก็จะมีแบบคนเข้ามาจีบกูเยอะแยะมากมาย อย่างเงี้ย
กูเชื่อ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  ไม่ใช่
ยังไงนะ
แบบเยอะแยะมากมายคนเข้ามาจีบแล้วมาทำท่านี้อ๋อ
เยอะแยะมากมาย ตอนนั้นกูไปเที่ยวแล้วกูเปิดประตูผับเข้าไปแล้วกูเจอผู้ชายคนนึงยืนอยู่ตรงนั้นแล้วกูรู้สึกแบบ เฮ้ยมัน
มันใช่
ที่สุดแล้วอะมันคือเดินเข้าไป
มันเป็นยังไงมันเหมือนมีออร่าเลยปะ
ประมาณนั้นเลยเหมือนทั้งหมดเราไม่เห็นใครเลยเราเห็นเขาคนเดียว
เฮ้ยกูเข้าใจตอนกูก็เป็นแบบนั้น
อ่า
แล้วกูก็แบบสมองมันแล่นว่ากูทำยังไงดีปล่อยผ่านหรือกูเดินเข้าไปเฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่ากูปล่อยผ่านกูไม่มีโอกาสแล้วนะกูเลยเดินเข้าไปโทษนะคะขอเบอร์หน่อย
โอ้ my god
เป็นครั้งแรกในชีวิตและเป็นครั้งเดียวที่ไม่เคยทำอีกเลยตลอดชีวิตขอเบอร์หน่อยเขาก็แบบอึ้งๆเลยแล้วเขาก็ให้เบอร์มานั้น
เออ ตอนนั้นเป็นอะไรอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่เป็นดาราใกล้ๆแล้วก็หลังจากนั้นก็โทรคุยกับเขาเป็นยุคบีบีมั้งบีบีไปหาเขาทุกวันเขาจะเป็นคนแบบกินเหล้ากลางคืนคนตื่นสายมากวันแรกโทรไปไม่รับไม่รับไม่รับโทรไปจนเขารับประมาณบ่ายโมงตื่นบ่ายโมงคือกูทำทุกอย่างเวลาเขาจะแบบไปไหนสมมติว่าเขาจะไปหาเพื่อนที่ผับตรงเนี้ยคิดว่าเขาจะไปผับนี้ถ้าไม่เจอกูไปผับอื่นผับอื่นผับอื่นแล้วก็ไปเจอมันคือการเปิดโอกาสให้ตัวเอง
อืม stalker แหละ อ่า
ที่จะไปเจอเขาให้ทายว่ากูทำนานแค่ไหน
อย่างมึงอ่ะกูว่าไม่เป็นปี
ปีหนึ่ง
คุณรู้จักเพื่อนคนดีแค่ไหน
จริงๆกูทำอยู่1 ปีที่กูแบบเฮ้ยเธออยู่ไหนอ๋อเรากำลังกินข้าวอยู่ตรงนี้เฮ้ยเหมือนกันเลยเราก็กินข้าวอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราแวะไปได้ป่ะเริ่มแรกมันเหมือนแบบเอ้ยเราต้องได้จนหลังๆ
คือแกเหมือนแบบ
เออ
เริ่มถามตัวเองว่านี่คือเราอยากได้เพราะอยากเอาชนะหรืออยากได้เพราะชอบเขาจริงๆเวลาเราเจอใครอะหน้าตาคือแบบมันอาจจะโดนใจเราแต่จริงพอเวลาเริ่มคุยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราอยากได้พอเราเริ่มทำมาเรื่อยๆเราเริ่มรู้สึกว่านี่เรากำลังอยากเอาชนะแล้วนะอยากได้เขาเพราะเอาชนะแล้ว
เออเออคำนี้ดีนะ เออ อืม รู้ตัวเมื่อไหร่
รู้ตัวเมื่อประมาณ
เดือนที่11
เดือนที่8แต่ตอนนั้นคือเขาเริ่มคุยกับกูแล้วนะเหมือนมีกูอยู่ในชีวิตนานจนเขาแบบเธอไหนอะทำไมวันนี้เธอไม่โทรหาเราก่อนแต่กูอยากได้เขาจริงๆเหรอวะเริ่มไม่แน่ใจตัวเองคำตอบคือกูแค่อยากเอาชนะหลังจากวันนั้นกูเลิกโทรหาเขาเลยแล้วรู้สึกว่าไม่เอาแล้วแล้วก็ไม่เคยทำแบบนั้นอีกเลยตลอดชีวิต
โอเค
อะไรก็ตาม
กูนึกออกแล้ว ตั้งแต่กูจำความได้เลยป.4
นี้
ไหนมึงบอกว่ามึงไม่มีแค่มึงเคยเล่นเกมโทรศัพท์ปะที่มึงต้องจับมือกันกูดีใจมากเลยติ๊ดติ๊ดส่งสัญญาณอะอะไรก็ไม่รู้อะก็ดีใจเพราะกูแอบชอบคนหนึ่งในห้องแต่กูไม่ใช่คนสวยกูคนฟันเหยินมากคนหนึ่งแล้วกูก็ได้เล่นเกมโทรศัพท์กับเขากูยังจำชื่อเขาได้เลยตอนเนี้ย
อ๋อเป็นแบบ ยังไม่ดับยังไม่ดับฟัน ชื่ออะไร
วรเทพ
กูว่าเขาแต่งงานมีลูกไปแล้ว
เขามีเมียแล้วล่าสุดอะเขามาคอมเมนต์กูอะวรเทพทนายดูอยู่นะ อีสัตว์เด็กอะแล้วตอนนั้นเขาหล่อสุดสูงสุดวิ่งทีก็ต้องมีเสียงปังปังปังแบบเหมือนออกปะเด็ก
เท่สุดเท่สุด
แบบใช้แบบ
เท่สุด
เทสุดเป็นนักบาสกูก็แอบชอบก่อนที่กูจะย้ายไปเซนโย อ่ะแล้วกูก็มีครั้งหนึ่งที่ลองทำแบบปายกูจำได้เลยตอนที่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอกูรู้จักปะ
ไม่รู้จักงงเลยมึงงงแน่นอนเนเนี่ยเป็นคนชอบลูกครึ่งมากสมัยก่อนตัดภาพมาที่แฟนตอนนี้ตึงแบบ
เฮ้ยอะไรวะ
ย้ายไปออสเตรเลียครั้งแรกก็อยากทำอะไรที่เราไม่เคยทำกูเดินบนถนนนะแล้วแบบเจอคนนึงหล่อแบบกูเข้าใจยิบอะที่เหมือนแบบเหมือนถนนคนเดินแต่ว่าแบบภาพมัน slow-mo แล้วเราเห็นแต่เขาอะ
เหมือนที่กูเห็นไง
แล้วกูจำได้เลยว่าถนนมันจะต้องกดเพื่อที่จะเดินข้ามใช่ปะ
อ่าอ่า
มีเสียงตึ๊ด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 จะไปให้กูแบบเขาจะไปแล้วเขาจะไปแล้วเขาไปแล้วว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกูเว้ยวิ่ง Excuse me, can I have your number? คือเขาหน้าลูกครึ่งเลยกูก็งงแล้วคือแบบมันหน้ามันโหนกมาจากไหนอีดอกอายุ18 19คืออ้วน60กิโล กู60กิโลจ้า วิ่งตุ๊บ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 อยากเอาอยากได้เขาก็แบบอ่ะโอเคแล้วฝรั่งอ่ะเขาชอบเหมือนแบบชวนไป have a drink ซึ่งกูก็ไม่รู้หรอก drink หาอะไรพอเสร็จปุ๊บเจอกันครั้งแรกก็แบบ hi มัวมัวอย่างเงี้ยเขาหอมกูทำไมตอนนั้นกูรู้สึกกูเสียตัวแล้วกูเสียตัวแล้วกูเสียตัวแล้วทำไมเขา
อ่ะ มันยังไม่เสียตัวมันคือการทักทายกัน
ไม่ ยุคนั้นกูไม่ get กูจำได้ว่ากูดื่มไม่เป็นได้สัก coffee อย่าง
แล้วมึงทำเป็นมึงดื่มเป็น
กูก็ถามว่าเป็นกูมันดื่มเป็นเพราะกูดื่มกับกู มันก็จะมี crush อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่ชมสเปะสปะอยู่แล้ว
เป็นคนชมสเปซสปาแม้ว่าตัวเองจะมีแฟนอยู่แต่แฟนเนี้ยจะไม่ถือเลยนะเพราะว่ารู้เป็นนิสัยเนี้ย
เช่นแฟนในข้างหลังมึงคนเนี้ยผัวกูเนี่ยอนาคตทั้งที่แฟนตัวเองคือตัวจริงอยู่ข้างหลังกูก็แบบ
จริง
โน้ตอะ
เขาล้อเล่นแล้วก็คือตอนเด็กๆก็จะมีแบบเขียนจดหมายเพราะอยู่โรงเรียนหญิงล้วนเขียนจดหมายให้รุ่นพี่
ตอนนั้นนะเราจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะเรียกคนที่เราชอบว่าโปรในโรงเรียนจะแบบเฮ้ยมึงมีโปรป่ะโปรมึงคือใครอะไรอย่างเงี้ย
มีชื่อ จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วมันเป็นวัฒนธรรมในเซนโยยุคเรา
ตอนนั้นนึกว่าความรักเป็นสิ่งที่แบบชอบที่สุดแล้วอะฟังเพลงเนี่ยต้องให้มันอินลึกลงไปให้มันถึงหัวใจ
จริง ช่วงอกหักอินยิ่งกว่า
กูเป็นเนี่ยเลยกูเปิดแต่ Big Ass
ฮะ ทำไมมึงดูร็อกจังเลย เราอะชอบใครเราก็อยาก success เนาะแต่อันเนี้ยคือตัวอย่างที่ห่วยมากคือสองคนยังเคยแบบมี moment ของการลองที่จะแบบพุ่ง
ไม่
หาโอกาส
เข้าไป
มึงกูกลับมาคิดดูดีๆอะคนที่เราชอบแอบชอบแบบ crush สติหลุดแบบนั้นอะไม่เห็นได้มาเป็นแฟนกับคนเลย
เออ
เก็ตปะดูฟังดีๆดิมันมีนะคนที่ชอบเขาจนพยายามละจนได้เขามาแต่เนะรู้สึกว่าคนที่เราคบกันปัจจุบันเนี้ยมันคือคนที่เจอกันพอดีแล้วแบบเคมีแม่งตรงมันไม่ต้องมีใครพยายามอะ
เออ อ่ะเออ เออ ถูกที่ถูกเวลา
ถูกจริงไหมอ่ะเหมือนมึงอะไอไปนั่งกินกาแฟเจอนั่งไปนั่งมาเจอนิโคลัสเพราะมันดึงกันพอดีแต่ถ้าคนที่พวกเราชอบให้ตายอยู่ฝ่ายเดียวอะเสียความเป็นตัวของตัวเองหมดเลยนะไม่ว่ามึงกูหรือนี่
เออ เออก็ถูกเชื่ออย่างหนึ่งว่าเวลาสมมติเราชอบใครสักคนหนึ่งอะแล้วได้มีโอกาสมาเจอกันจริงๆมันจะมีความรู้สึกสองอันอันแรกคือ ก็โอเคได้รู้จักแล้วแล้วก็จบกับอีกความรู้สึกหนึ่งคือเฮ้ยเราอยากเจอเขาอีกอะนึกออกป่ะแล้วโดยมากการที่
เออ เออ
ทำไมพูดแล้วต้องทำตาเชื่อมขนาดนั้นด้วย
มัน
ขนลุกไปหมดเลย
เวลาครัชมันแบบแค่รูปลักษณ์ภายนอก
เออ
แต่สุดท้ายแล้วการที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้มันไม่ใช่แค่นั้น
อืม
มันคือแบบการที่เราเข้าใจการคุยที่รู้สึกแบบบางคนไม่สวยเลยไม่หล่อเลยแต่พอเราอยู่ด้วยเรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเขาดูดีจังวะเขาน่ารักจังวะ
อืม
เฮ้ยมีเรื่องหนึ่งเราเคยคุยเรื่องนี้กับยิปโซด้วยเว้ยเหมือนยิปโซมันก็เคยมี moment แบบแอบชอบคนนั้นคนนี้อะซึ่งอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับหลายๆคน
เออเออ
อืม
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละเวลาชอบใครมากๆบางทีอะเราตัวหายอะคือเราเสียความเป็นตัวเอง
เออใช่
เออใช่
คือจากที่ปกติเราอาจจะน่ารักมีเสน่ห์แบบนี้แต่คือพอเราเจอบางคนน่ะทำปฏิกิริยากับเราจนเรากลายเป็นแบบเป็นอีกแบบหนึ่งไป
จริง
ตัวหายนะมึง
เลยอะ เออใช่ซึ่งอันเนี้ยเกิดขึ้นกับเราแบบบ่อยมาก
แล้วพอสุดท้ายพอเวลาเราคบโดยที่เราไม่ได้เป็นตัวเราแบบเนี้ย
ๆ
มันจะกลายเป็นเขาก็จะไม่ได้ชอบเราเว้ยพอเราเป็นตัวเองเนอะปะเขาก็จะรู้สึกแบบทำไมเราไม่เหมือนเดิม ทำไมอ่ะเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเราทำแบบเนี้ยเขาต้องคิดว่าเราสวยแน่เลยถ้าเราทำแบบเนี้ยเขาต้องชอบเราแน่เลยแต่ที่จริงคือนี้อาจจะเป็นแบบ
ตัวหายพูดดีดี เออ
เขาเจอตัวจริงแบบ
ตัวหายนะล่าสุดตัวหายกลายเป็นอีกคนนึงรู้ว่าเขาไปไหนดิ่งไปหาเขา
อะไรนะ อะไรนะ
คนที่มึงรู้ ใคร
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอ
เออพอแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวโน้ตถาม ก็วันนี้ไม่มีอะไรแค่รู้สึกอยากมุ้งมิ้งให้เข้ากับสถานที่นะคะ Fourth Floor Studio ก็เลยขอบคุณสถานที่มากๆแล้ววันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบความมุ้งมิ้งนี้ใครมีอาการแบบนี้คอมเมนต์กันมา
ถูกต้อง ใครแอบชอบใครอยู่ตอนนี้เผื่อเขาจะมาเป็นช่องทางในการเปิดโอกาสให้ตัวเองไหม
เฮ้ยจริงๆแล้วครั้งนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเขียนเรื่องราวความรักที่น่ารักแล้วเราจะไปตามอ่านและจะเลือกผู้โชคดี2คนแล้วก็จะ book Fourth Floor Studio ให้เขามาฟรีๆให้เป็นของขวัญ
มาถ่ายรูปกัน
สำหรับเทปนี้นะคะโอเคไหนเล่าซิ vlog นี้ไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บา ย Fourth Floor Studio
ถูกต้องค่
ของคุณ
ของ
ะ
พลอยนะคะพลอยชวา
พี่พลอยชวา
พี่พลอยชวะนะคะขอบคุณนะคะที่มีหลายมุมมอง ต่างๆ
เดี๋ยวเราจะมาให้พาไปดูว่ามันมีมุมอะไรบ้างแล้วเราก็จะแบบถ้าเกิดว่าใครอยากมาถ่ายรูปที่นี่เขามีให้มาถ่ายด้วยใช่ปะ
อยากถ่ายกับซีเรียล
ปะแต่ขอเฮ้ยขอบอกไว้ก่อนอันนี้เป็น DIY Studio นะเว้ยคือทุกอย่างอะ
เฮ้ยน่ารัก อยากถ่ายรูปตรงนี้เลย
ชาวะอะทำเองหมดเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงเขาทาสีเองนะมึง
โคตรเก่งเลย
เป็นมุมขาวดำสำหรับใครชอบ
เฮ้ยน่ารักหนังสือการ์ตูน
กูนั่นเอง
<laughs> มึงแม่แปะเองนะเว้ย
ไอ้นี่
มุมซีเรียล
ที่พลอยบอกทำไงก็ได้
ที่เขาบอกว่าอะไรนะ
เฮ้ยชุดนี้ก็เหมาะของกับแบบนะ
เฮ้ยอันนี้มึงบอกกับซีเรียลเว้ยจะเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
หรอ ทำไมอีเป็นหลายอย่างจังวะ
เป็นทุกอย่าง
จ้า
เอ้ยอันนี้มึงมากเลย
อันนี้กู
อันนี้พวกเราสองคน
เฮ้ยอันนี้กูมากบอกเลย
แหวกมาก มีฟลามิงโก้ด้วย
อันนี้เป็นมุมดอกเป็นปลายนี่ออกมา
ถ้าใจเราดอกแล้วไม่ต้องมีมุมดอกก็ได้ค่ะ
<laughs> สงสารอ่ะ
นี่ princess
อย่ามึงไม่เหมาะเลย
อันนี้ เป็นมุมกูแหละ
อันนี้คือมุมของมึงจริงๆไป
ใช่เล
มึงนี่คือจิตใจของกูทั้งนั้นจิตใจกูคือดิสนีย์
ย
มึงเหมือนดิสนีย์ที่เขาแบบ
เห็น dark ดิสนีย์ปะ
มึงเป็นดักดิสนีย์อ่ะคือจริงๆแบบอันเนี้ยแบมบี้แบบแอบขาไว้คือถือมีดไว้อยู่ คือมึง
เหลว
มึงต้องบอกเขานิดนึงว่ามึงพยายามแต่งตัวมา
ถือให้
กูพยายามดู ninety มากเลยเว้ย
มึงรู้ป่ะยิปกูเดินเข้าไปในบ้านแล้วกูก็เห็นมันแล้วกูก็แบบแต่งตัวอะไรอะเด็กมันบอกว่ากูอยากเป็น ninety
กูเหมาะ กูเอาแว่นมาด้วย
เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนชุดเป็น ninety เป็นเพื่อนมึง
เฮ้ยหรือว่าด้านนี้เหมาะกับกูเอาปิดก่อน